เออเกมมึงไม่ค้าเป็นผู้วะ
อืม
อ๋อค้าอยู่
ก็กูเอาผัวมาขุดอยู่ไม่ใช่เหรอ
มึง มึงมึงอุดแม่น้ำตรงนี้ไปด้วยได้ไหมไอ้เหี้ยกูขอละ เนี่ยไอ้ตรงเหี้ยเนี่ย
ต้องใช้หินอุดนะเนี่ย เดี๋ยวมันร่วงร่วงเรื่อย
เต็มแล้ว ค่า ค่าไอ้นั่นไปมันก็ไม่ได้ เลเวลเนี่ย
ๆอย่าฆ่าสัตว์อ่ะเออฆ่าสัตว์ไปก็ไม่ได้เลเวล
อ่ะ
ต่อให้ได้ก็ได้น้อยมันได้น้อยอ่ะแล้วก็เสียค่าสติหนัก
ทำไมวะ ไอ้เหี้ยแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องมีอาหารปะวะ
อ๋อมันก็ฆ่าได้
แล้วผู้โชคดีก็คือแกะ
เอาไอ้เหี้ยกูยิงอุดแม่งก็ยิ่งเป็นรูเพิ่ม ไอ้เหี้ย
อัศวิน อืมกูเริ่มร้อนละ
อะไรต่ำกว่าครึ่งแล้วเหรอ
เอากูค่ะ เอากูฆ่าสิ่งสวยงาม แต่ก็ได้อาหารมาเยอะอยู่
จะคุ้มเหรอวะ
อ่ะเออสิ่งเดียวที่ช่วยกูได้อะคือคือดอกไม้ เอ้ยทำไมมันทำไมมัน
อ่ะก็พื้นมันกวาง กูกูแปะบล็อกมันก็มันก็มันก็ร่วงลงไปกว่าเดิม
โอ้ห่วย
เป็น เป็นเหมือนโนวิโนอ่ะเออ
เกมมีลุงอยู่ข้างนอกอะไปทักทายลุงแกหน่อยเลย
อ่ะลุงแกขายดอกไม้ ราคาหนึ่งหนึ่งแอมเมอรัล
ไอ้เกมกูหลอนหนักมากเลยว่ะตอนเนี้ย จอกูขาวจั๊วเลยเหี้ยกูไปฆ่าไอ้ ลามะมา
จะไปฆ่ามันทำไมล่ะเฮ้ย มึงโรคจิตเหรอฮะ
ฮะ เอาเชือก
มึงกดอุ้มก็ได้นะเพื่อน ฆ่ามันก็ไม่ได้เลเวลมึงจะฆ่ามันทำไม
เฮ้ยเกมไม่ใช่ทำไมเพื่อนมึงขาวอ่ะ
โรคจิตอะ
เฮ้ยอะไรวะ เหี้ยใครคุยกับกู
ไอ้หลอนนี่ไอ้หลอน ให้เพื่อนแดก
นะเกมไปหาดอกไม่ไม่เกม ไปหาดอกไม้ไปหน่อย
อ๋อกูรู้ด้วยจะทำอะไรมงกุฎดอกไม้ปะ เพิ่มค่าสติได้อะ
เออ เอาดอกไม้สองชั้นนะ มันมีอยู่อ่ะ
ดอกไม้สองชั้นน่ะ
เออ มีดินในบ้านมั้ย อ่ามีอยู่ ปกติผมไม่ใช่คนที่รักธรรมชาตินะครับแต่ว่าผมต้องทำโซนดอกไม้ ไอ้เกม
ว่า
one two three four
ถามทูฮัน มาถึงเวลาล่าแล้ว
ฮะ
อ๋อใช้ดอกสีขาวในการทำไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยแกน่ากลัวยังไงสัส